ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด
วัดป่าระกำ ตำบลท่าแยก อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว โดยพระอาจารย์ธรรมธรโสพล ฐานาวุฒโธ เจ้าอาวาส ขอเชิญสาธุชน ร่วมงานบุญใหญ่ งานผูกพัทธสีมา ปิดทอง ฝังลูกนิมิต ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสอง วัน สิบสอง คืน เจ็ด กุมภาพันธ์ พิธีพุทธาภิเษก สิบเก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาที พิธีตัดหวายลูกนิมิต คณะกรรมการจัดงานฝ่ายฆราวาสดำเนินการจัดงาน โดยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการหมู่บ้าน กรรมการวัด ทายก ทายิกา ทุกท่านร่วมจัดงาน คณะกรรมการฝ่ายสงฆ์ดำเนินการจัดงาน นำโดยพระครูสถิตศรีลาภรณ์หรือหลวงพ่อสมหวัง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสระแก้ว พระครูสุทธกัลยาณธรรม เจ้าคณะตำบลท่าแยกเขตหนึ่ง พระครูสถิตธรรมวงศ์ เจ้าคณะตำบลท่าแยกเขตสอง พระครูบุญยสุขวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดโคกเจริญสุข ในงานมีมหรสพสมโภชตลอดงาน แปด กุมภาพันธ์ เฉลิมพลมาลาคำ
ผมกืนหวานอมเอาไว้ หวานอมขมกลืนเอาไว้
เก้า กุมภาพันธ์ กิ่งแก้ววาไรตี้
พวกเรากิ่งแก้ววาไรตี้จากจังหวัดสระแก้วสักหนึ่งช่วงนะคะ
สิบ กุมภาพันธ์ สอนทิพย์ลำซิ่ง
คือทอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ บุญมีแบ่ง สิบสอง กุมภาพันธ์ ปูแดง จอนนี่มิวสิก
เมาก็นอน ตายก็เผาหัวใจเป็นเหล่า
สิบสาม กุมภาพันธ์ บุญมีแบ่ง สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ รถแห่ซองดูฮี
ปันปันปันละสองห้าปันปันปันละซ้ายปันปันปัน
สิบห้า กุมภาพันธ์ บุญมีแบน
เดาจังไหนกับบอลหลุดเดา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 
สิบหก กุมภาพันธ์ บัวผันทั้งโส
ต่างแดน ต่างแดน
สิบเจ็ด และ สิบแปด กุมภาพันธ์ รำวงย้อนยุค
ตามกันขึ้นมาครับ
จึงขอบอกบุญเชิญชวนสาธุชนร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน ร่วมกิจกรรมงานบุญมากมาย และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายขนาด สิบสอง นิ้ว หนึ่งแสน บาท ขนาด เก้า นิ้ว หนึ่งหมื่น บาท ขนาด เจ็ด นิ้ว สามพัน บาท ร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทาน ร่วมปิดทองลูกนิมิต หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน สอบถามเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า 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 แปด หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด สาม สอง หก แปด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด สาธุชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สอง สาม หก ศูนย์ แปด สอง แปด สาม เก้า แปด ชื่อบัญชีวัดป่าระกำอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดป่าระกำ แปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครั้งที่สามของความพยายามจัดงานมหามงคลนี้ร่วมงานบุญใหญ่กับวัดป่าระกำได้มหากุศลใหญ่
ฝังนิมิต เป็นเขา มูลความสมบูรณ์เต็มอัตรา กุลบุตร บรรพชา อุปสมบท นิตินัย